สำหรับโครงสร้างของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าคันนี้รับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ภายในของด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ในส่วนของ headroom นะคะ กว้างมากๆเลย แล้วก็ legroom นะคะ ก็กว้างขวางนะคะ นั่งสบายๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมออนไลน์นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เรารับประกันจากศูนย์ Nissan อุบลราชธานีเลยนะคะ ว่าคันนี้บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนค่ะ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ
ดีออโต้
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาพบกับเซลล์หยกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะหยกมีรถสวยๆสภาพดีราคาสุดคุ้มนะคะ มาฝากให้กับลูกค้ากันนะคะ เป็นคันนี้เลยค่ะ Nissan March หนึ่งจุดสอง S ปี สองพันสิบแปด นะคะ เกียร์ธรรมดาสีเทาคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยๆคันนี้เลยค่ะ ออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ในส่วนของด้านหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าค่ะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัว V มีสัญลักษณ์ของ Nissan อยู่ตรงกลางนะคะ ถัดมาเลย ตัวไฟหน้าค่ะ เป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ มาพร้อมกับล้อกระทะนะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ แล้วก็ขอบยางเป็นขอบยาง อาร์ สิบสี่ นะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ตรงแก้มข้างค่ะ ตัวกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าได้นะคะสำหรับเบ้าจับตัวนี้เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ สีเทาสีสวยคันนี้เลยอ่ะถัดมาในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ ไฟท้ายตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะสำหรับคันนี้ติดสปอยเลอร์หลังมาให้เรียบร้อยพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีโลโก้ด้านท้ายเป็นของ Nissan นะคะ ที่เป็นแบบโครเมียมอยู่ตรงกลางค่ะ ต่อมาเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันเลยนะคะ ภายในนะคะถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใส่สัมภาระได้ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ เป็น สี่สิบหกสิบ นะคะ แล้วก็ด้านในเลย ตัวนี้มีล้ออะไหล่แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงครบเลยค่ะ โอเค ต่อไปเราไปดูในส่วนของโครงสร้าง แล้วก็ภายในห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ ข้างในค่ะ ตัวนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กมาให้คู่หน้าค่ะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะคะ เข็มไมล์คันนี้บอกเลยว่าน้อยมากๆเลยนะคะ เพียง เจ็ดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็ในส่วนของระบบเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้รองรับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ เอ็ม พี สาม นะคะ ด้านข้างเลยค่ะ มีช่อง ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ถัดมาเลย ตัวนี้มีช่องที่ใส่วางแก้วนะคะ ระบบเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ ห้า สปีดนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ตัวเบาะค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ โดยภาพรวมนะคะ ภายในก็ถือว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวหยกจะพาไปชมด้านหลังกันต่อเลย ภายในของด้านหลังนะคะ ก็กว้างขวางมากๆเลยค่ะ ในส่วนของ Headroom นะคะ กว้างมากๆเลย แล้วก็ Legroom นะคะ ก็กว้างขวางนะคะ นั่งสบายๆเลยนะคะ เราไปดูในส่วนของโครงสร้างกันต่อเลยค่ะ สำหรับโครงสร้างของตัวรถนะคะ บอกเลยว่าคันนี้รับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ดูจากโครงสร้างของตัวรถเลยนะคะอ่ะ หยกขออนุญาตแกะให้ดูนะคะ อ่ะ ตัวนี้จะแกะค่อนข้างยากเลยนะคะ นี่โครงสร้างเดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คค่ะ บอกเลยว่าคมชัดทุกจุดเลยนะคะ ฝั่งนี้กันบ้างนะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คสวยๆเลยค่ะ ต่อด้วยฝั่งนี้บ้างนะคะ สำหรับลูกค้าที่ชมออนไลน์นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ เรารับประกันจากศูนย์ Nissan อุบลราชธานีเลยนะคะ ว่าคันนี้บอดี้เดิมทั้งคันแน่นอนค่ะ ไม่มีชนหนักหรือพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ ดูจากโครงสร้างของตัวรถถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ ต่อไปเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ โอเค ต่อมาเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ ตัวห้องเครื่องนะคะของ Nissan March หนึ่งจุดสอง เอส ปี สองพันสิบแปด นี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ค่ะ ให้กำลังขับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า แรงม้านะคะ ประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบ กิโลต่อลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ ดูโครงสร้างกันเลยบอกเลยว่าเดิมๆ เดี๋ยวเรามาดูตรงฝากระโปรงกันนะคะ เดิมๆจริงๆนะคะ ตัวนี้มีสัญลักษณ์ของ Nissan แล้วก็มีมอกรับประกันนะคะ บอกว่ามีสัญลักษณ์ของมอกรับประกันติดอยู่เลยนะคะ โครงสร้างของห้องเครื่องนะคะ เม็ดน็อตไม่มีขยับเลย เดิมๆบอกเลยว่าเดิมๆจริงๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้ากำลังรอฟังราคาอยู่กันใช่ไหมคะสำหรับคันนี้ Nissan March หนึ่งจุดสอง เอส ปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้ราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆเพียง สี่พัน บาทเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์สำหรับใครที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถได้นะคะ ที่ ดีออโต้ สยาม Nissan อุบลราชธานีนะคะ หรือติดต่อเซลล์หยกเข้ามาได้เลยที่ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ห้า สอง เก้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ดีออโต้